ครับเจ้าที่ วันนี้มาขอรีวิวกระท่อมหน่อยนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนทุกท่านครับผม วันนี้ เราจะมารีวิว กระท่อม ซึ่งกระท่อมหลังนี้เป็นของผมเองครับผม ซึ่ง กระท่อมหลังนี้เคย ออกคลิปที่ คลิปที่เราได้มาปิ้งปลาแต่วันนั้นไม่ได้รีวิวเป็น แบบจริงจังครับผมแต่วันนี้จะมา รีวิวให้ทุกคนได้ดูแบบจริงจังหน่อยครับผม ว่ากระท่อมหลังนี้ จะสวยมากน้อยแค่ไหน และจะโออามากน้อยแค่ไหนครับกระท่อมเพราะว่ากระท่อมหลังนี้เป็นของคุณพ่อคุณแม่ และของผมและของน้อง และอีกหลายๆคน ครับผมเพราะว่ากระท่อมหลังนี้เป็นของครอบครัวครับผม ไปเราไปชมกระท่อมกันครับก่อนที่เราจะไปชมดูกระท่อมครับผมฝากกดติดตามและกดรูปกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปครับผมไปเราไปชมกระท่อมกันครับผมว่าจะสวยมากน้อยแค่ไหนครับผมไป ไปชม กระท่อมกันครับ เฮียเจ้าที่ครับผม วันนี้เราจะมาชมกระท่อมของครอบครัวของกับผมเองครับผม โอ้ นี่ครับ มันเก่าเหมือนกันครับผม โอ้ กระท่อมหลังนี้โอ้ผุพังผุพังไปมากเหมือนกันครับเพราะว่ายังไม่ได้เปลี่ยนไม้ เอาละครับผมกระท่อมหลังนี้ ดูเสาก่อนครับผมดูเสาก่อนเสามีทั้งหมด แปดต้นโอ้เสาใหญ่ๆเลยครับเสาใหญ่ๆเลย นะ เสาใหญ่ๆแล้วครับ หนึ่งคนอบครับประมาณหนึ่งคนอบ เสาใหญ่ๆเหมือนกันครับ แปดต้น โอ้ คือว่าจะต่อนี่เหมือนกันครับเก้าต้นสิบต้น นี่ก็จะเป็น ของโรงปุ๋ยหมัก พ่อได้มาเอาขี้วัวมา ทำการหมักไว้ครับผม เสานี้เป็นเสาที่ต่อ ต่อจากกระท่อมมาครับ กระท่อมหลังนี้ดูกว้างเหมือนกันครับกว้าง กว้างดี กระท่อมหลังนี้กว้างครับ โอ้นี่ครับผมนี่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 เลยครับ กระท่อมหลังนี้ทรงจั่วมุงด้วยหลังคาแผ่น แผ่นเล็กนะครับเป็นเป็นแผ่นดิน เป็นดินดินเล็กๆนะครับ มีขี้ไคลคู่ด้วย ประมาณนี้ครับ มีขี้ไคลคู่ด้วยนะครับ ไม้ก็ผุพังไปได้ละ ไม้ก็ผุพังไปเหมือนกันครับ ทรุดโทรมมากเลย อ่ะนี่ครับผม พื้นพื้นก็จะเป็นไม่ได้ทำอะไรมากมายครับคือว่าไม่มีเลยคือจะปล่อยโล่ง พื้นจะปล่อยโล่งเมื่อก่อนก็ยกครับแต่บังเอิญไฟไหม้ ไฟไหม้ก่อน เลยไม่ได้ทำ อ่าประมาณนี้แหละครับผมจะกว้างๆหน่อย จะกว้างเหมือนกันครับไม่กว้างหน่อยแล้วครับกระท่อมหลังนี้กว้างเหมือนกัน หลังคา หลังคา ที่ว่าต่อไปก็จะ ไม่มีแล้วครับ หัก นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นหลังคาดินเล็กครับ หลังคาดินเล็กนี่เราไปขอจากบ้านเก่าเขามาครับผม ขอจากบ้านเก่าของเพื่อนมา มาตุนไว้ ว่าจะทำหลังคาอะไรๆเออ ลง ลงอะไรอีกวันข้างหน้าครับผม นะครับก็จะเป็น ดินแผ่นอย่างนี้เลยครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรคือว่ามันเป็นแผ่นเล็กๆนะครับ ดิน แผ่นเล็กๆอันนี้เราเอามาตุนไว้ครับ ตุนไว้ เผื่อวันข้างหน้าเราจะได้ทำอะไร นี่ต่อมาก็จะเป็นที่ อันนี้คือ ที่ดังไฟคนดังจะอยู่ตรงนี้ครับ นะถ้าคนดัง <laughs> คือแบบก่อฟืนก็ <laughs> นี่ก็จะเป็นบันได บันไดไว้ขึ้นลำไยครับผมมามาเก็บไว้ที่กระท่อมหลังนี้ นี่ก็จะเป็นแขวนเปด้วยเออนี่ครับทุกคนนี่เลย คือว่า เมื่อสองสามเดือนก่อนนะครับนะ คือมีงูเห่าอ่ะ คือมันออกมา จากตรงนี้เลยครับ จากตรงนี้ครับ เว้ย เหมือนว่ามันจะไม่มีแล้วนะครับ เหมือนว่า จะมีหรือไม่มี แต่ดูดูแล้ว มันก็ จะเลื่อมเลื่อมหน่อยครับ แบบ <laughs> แบบเลื่อมเลื่อม แต่มันจะมีรู แต่มันจะมีรูออกมาข้างในนี้เออมาข้างนอกนะครับ หรือว่าน่าจะไม่อยู่แล้วครับนะ หรือว่าอาจจะอยู่ข้างใน ไม่รู้เหมือนกัน จะเป็นงูงู งูเห่า งูเห่า เหมือนจะ สีออกขาวขาวมนมนนะครับน่าจะเป็นงูเห่าปลวกหรือเปล่า ที่ว่า เรียกกันนะครับ และเอาละครับแล้วข้างนี้ ข้างนี้ก็ต่อเหมือนกันครับผม ต่อไป นะ แต่ก็ นะครับข้างนี้ก็โล่งๆเลยคือมันผุพังครับ อันนี้ก็เอาไม้ค้ำยันไว้ ว่าจะมาเก็บสักวันครับผม เดี๋ยวไม่รอดแน่ครับเดี๋ยวตกแน่นอน เดี๋ยวล้มแน่นอน กระท่อมของครอบครัวของกับผมก็จะประมาณนี้ครับผม ดูรอบๆครับ กว้างเหมือนกันครับกว้างเหมือนกัน อ่า ก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับถ้า ดูจาก ไกลๆส่วนนี้จะอยู่ติดกับถนนครับผม ดูจากอีกมุมก็จะประมาณนี้ครับผมโอ้ นี่ก็ไม้ ไม้ไผ่ล้มใส่ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับผม กระท่อมของครอบครัวครับนี่ก็จะเป็น มีต้นลำไยแล้วก็ต้นมะม่วง ปกคลุมอยู่ต้นมะขามปกคลุมอยู่ครับ ครับนี่ก็จะเป็นถนน คือแบบใกล้ ใกล้ถนนครับส่วนนี้ กระท่อมหลังนี้ กระท่อมหลังนี้อยู่ในสวนลำไยครับเป็นของครอบครัวของผมเอง เอาละครับผม ถึงเวลาที่เราจะไป นอนพักผ่อนว่า กระท่อมหลังนี้ บรรยากาศจะมีลม เข้า เย็นสบายหรือเปล่าปะ เราไป นอนชิวๆกันครับ เอาละครับ มารอบนี้ มาคลิปนี้มากระท่อมหลังนี้ มาเฝ้า มานอนเฝ้างูเห่าครับ จะออกมาหรือเปล่า เพราะว่าสองสามเดือนก่อนเคยเห็นครับเคยเห็นมันออกมา <laughs> นอนเฝ้างูเห่า โอ้ ลมเย็นสบายดีครับ ลมเย็นสบายดี เอาละครับคลิปนี้ คลิปนี้ งอนนอนเฝ้างูเห่า คือสองสามเดือนก่อนนะคืองูเห่า มันออกจากตรงนี้ครับคือว่ามันน่าจะไปนอน ตรงในรูจุ่มปลวกอะ เสียวมากเสียวมาก ผุพังเยอะเลยครับจะได้มาซ่อมใหม่ นี่ก็จะเป็นกระท่อมของครอบครัวของผมเองครับผม โอ้ ผุพังเยอะมากเลยครับผม เอาละครับผมคลิปนี้ ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้ว คลิปต่อไปเราจะไปสรรหากระท่อม ที่ไหน ที่สวยๆงามๆงามๆกันที่ไหนฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้กับช่องน้องน้ำตาลสวัสดีครับด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ โอ้ย ตุ่มหนาวลุกนะครับ งู ตุ่มหนาวลุก แห้งงูเห่า กระท่อมงูเห่า เออ ดีครับมันอยู่ตรงนี้ครับ สองสามเดือนก่อนเคยเห็นอะ ว้ายไปแล้วไปแล้ว